ตอนนี้มาถึงห้องพักแล้วนะคะ แล้วก็ เออเขาเรียกว่าเคบินนะ แล้วมันใหญ่มากเลยทุกคน ปล่องไฟมีห้องนอนสองห้องนะ แล้วก็มีห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็มีครัวด้วยนะ เซอร์ไพรส์มากเลยนะที่ที่ห้องใหญ่อย่างนี้เนาะ แล้วก็ทุกอย่างดูดีไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาทัวร์เลยนะ ทัวร์ห้องนะ แล้วก็ข้างนอกนะมี grill ด้วยนะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปดูอีกทีนะ เพราะว่ามันหนาวมากเลยข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวทัวร์ในห้องก่อนแล้วกันเนาะ มาตามมา นี่นี่นี่ มาดูครัวก่อนเลยนะ คือถ้าใครมาเป็นครอบครัวนะ มีครัวนะให้ใช้นะ สามารถหุงอาหารทำได้กับข้าวกับปลานี่ได้หมดเลยนะมีไมโครเวฟมีเครื่องซักผ้าเอ่อ Is that uh dishwasher?
Dishwasher. Dishwasher.
Oh, I thought I thought it was a <laughs> washing machine. อ่ะที่เครื่องล้างจานนะ แล้วก็เนี่ยมีเคาน์เตอร์ให้ใหญ่เนาะแล้วก็มีตู้เย็นใหญ่มากนะ เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ แล้วโต๊ะกินข้าวก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ที่นั่งเล่นก็อยู่ตรงนี้นะ มีทีวีให้ด้วยนะ แล้วก็ห้องน้ำมาดูห้องน้ำห้องน้ำดูสิทุกคนห้องน้ำใหญ่ คือแบบดูเซตดูแบบว่าของใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กว้างนะเพดานสูง เพราะมันเป็น cabin เนาะแล้วก็เป็น shower นะ ไม่มีอ่าง แต่ว่า เออเราออกข้างนอกอยู่แล้วนะ เราคงไม่ได้ใช้อ่างเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะ ห้องนอนสองห้องนะ ห้องแรกก่อน ห้องนี้ ก็ด้านหลังก็จะเป็นติดกับป่าเนาะด้านหน้าจะติดกับถนนนะ แล้วดูห้องนี้ห้องนี้มีทีวีด้วย มีทีวีหูยคือถือว่าดีงามมากเลยนะ เพราะว่าตอนแรกก็เอ่อไม่คิดว่าจะห้องใหญ่ขนาดนี้เนาะดูจากในรูป โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรก็จะพาไปเที่ยวอีกนะ แล้วเดี๋ยวตามกันไปดูนะพรุ่งนี้ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปอาบน้ำนอนก่อนนะ เพราะว่าง่วงมากเลย บ๊ายบายทุกคน